ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำวิดีโอที่มีคนขอเข้ามาเยอะมาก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 นะคะ fifty facts of me นั่นเองค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกันมากขึ้นจากวิดีโอนี้นะคะ ที่จะบอกความจริงเกี่ยวกับไอซ์ห้าสิบ อย่าง เริ่มกันเลย อย่างแรกนะคะ ชื่อไอซ์ ICEPADIE พาดี้เนี่ยมาจากภาวิดานั่นเองค่ะ ภาวิดาพาดี้ซึ่งมี inspiration มาจาก Prada ซึ่งไม่เกี่ยวกันเลยนะคะไอซ์เป็นคนที่แต่งหน้าได้นะคะ แต่ว่าทำผมเนี่ยคือทำไม่ได้เลย เป็นคนที่ทำผมไม่เก่งเลยนะคะ อย่างทรงนี้เนี่ยก็ต้องมีคนมาช่วยทำนะคะไอซ์เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าสามสี่ นะคะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีเต็มค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ เคยชื่อเปรี้ยวมาก่อน คือมีพี่ชื่อหวานก็เลยชื่อเปรี้ยว แต่ว่าก็เปลี่ยนชื่อค่ะ สีที่ชอบที่สุดคือสีเหลืองค่ะ แล้วก็สีพาสเทลทุกสีเลย ไอชอบสายรุ้งยูนิคอร์นแล้วก็สีพาสเทลค่ะ ไอซ์เคยเป็น เอ็ม ซี นะคะ ผู้เชิญชวนเป็นพิธีกรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เคยเป็นพิธีกรนะคะ รายการทำอาหาร รายการ beauty แล้วก็อีกหลายรายการเลย แต่ว่าทุกรายการเนี่ยเจ๊งไปหมดแล้วนะคะ ไม่มีรายการนั้นอยู่ในโลกอีกต่อไป เคยเล่นโฆษณาหลายตัวมากนะคะ ส่วนมากเนี่ยมักจะเป็นพนักงานตามที่ต่างๆนะคะ แล้วไอซ์ก็เคยเป็นดีเจด้วยค่ะ ตอนสมัยเรียนนะคะ เคยเป็น extra ห้าร้อย ค่ะ ตัวประกอบนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาหรือว่าเป็นหนังอะไรเงี้ย ไม่ว่าเขาจะให้ทำอะไรเนี่ยทำอะไรก็คือทำได้หมด ตากแดดทั้งวันก็เคยมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบรวยมากภูมิใจมากนะคะ หาเงินได้วันละตั้งห้าร้อยบาท ไอซ์สายตาสั้นนะคะ สั้น สามร้อยห้าสิบ ไอซ์เป็นผู้ประสบภัยเล็บขบนะคะ คือเป็นคนที่เล็บขบเลยไม่สามารถใส่รองเท้าผ้าใบได้นะคะ ไอชอบทำเล็บมาก ไอซ์ไม่เคยทำศัลยกรรมนะคะ เพราะว่ากลัวนั่นเองค่ะ แต่ว่าเคยฉีดโบท็อกซ์ค่ะ ตอนม.ปลายเรียนจบจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะ สายศิลป์ฝรั่งเศสค่ะ ไอซ์มีพี่น้องทั้งหมด สี่ คนนะคะ เป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย ไอซ์คือคนที่สามค่ะ ไอซ์เป็นคนโคราชนะคะ ไอซ์เกิดแล้วก็โตที่โน่นค่ะ แล้วค่อยย้ายมากรุงเทพตอนม สี่ เห็นไอซ์แลดูผิวขาวแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไอซ์เนี่ยดำเกือบจะที่สุดในบ้านเลยค่ะ มีแค่พี่ชายคนเดียวเท่านั้นค่ะที่ดำกว่าไอซ์ที่เหลือพี่สาวน้องชายนี่คือแบบขาวมาก ตอนเด็กๆนะคะไอซ์เคยเรียนทั้งเปียโนบัลเล่ตีขิมตีกลอง แต่ว่าไม่ได้ดีสักอย่างเลยค่ะ ตอนนี้เล่นอะไรไม่เป็นเลยนะคะ ไอซ์ใช้จัดฟันค่ะ นี่ไอซ์ไม่กินกาแฟนะคะ กินได้มากสุดก็แบบชาเขียวโกโก้อะไรแบบนี้นะคะ กลัวแมลงสาบมาก อาชีพหลักของไอซ์ก็คือเปิดสตูดิโอค่ะ เลอโฟโตกราฟนะคะ ก็สามารถมาใช้กันได้นะคะทุกคน เชิญค่ะ เชิญค่ะ มีแฟนแล้วนะคะ ไอซ์สูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรหนัก สี่สิบหก กิโลกรัมนะคะ ไอชอบกินมันฝรั่งมากนะคะ จะเป็นมันอะไรก็ได้ mashed potato chips เฟรนช์ฟรายหรือว่า hash brown อะไรก็ได้ที่เป็นมันฝรั่งคือชอบกินหมดเลยนะคะ ไอซ์เคยเป็นนักวิ่งมาก่อนนะคะ แล้วก็เคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยค่ะ เรียนจบมาจากคณะนิเทศจุฬานะคะ เอก พี เอ การแสดงค่ะ ได้เกียรตินิยมอันดับสองด้วยนะคะ ขออวดนิดนึง ไอชอบกินไก่มากกว่าหมูนะคะ เป็นคนกินเยอะมาก เป็นคนมีเหตุผลมากนะคะ หน้าตาอาจจะดูปัญญาอ่อนไร้สาระ แต่ว่าเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ เป็นคนลุยๆได้นะคะ บุกป่าฝ่าดงได้ นอนที่ไหนก็ได้ ห้องน้ำแบบไหนก็ได้ แบบก็ได้จริงๆ อยู่ได้หมดนะคะ เป็นคนนอนเยอะค่ะ ชอบนอนมากๆ ต้อง แปด ชั่วโมงขึ้นไปเท่านั้น ไม่งั้นจะแบบรู้สึกหม่นหมอง มาก ไอเป็นคนชอบใช้ชีวิตคนเดียวค่ะ กินข้าวเดินห้างช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยสามารถอยู่คนเดียวได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยกับการอยู่คนเดียวนะคะ ยกเว้นดูหนังจะไม่ดูหนังคนเดียวค่ะ ไอชอบเที่ยวมาก คือชอบไปเที่ยวโดยเฉพาะไปต่างประเทศที่เย็นๆนะคะ คือชอบมาก ตั้งแต่ตอนเด็กๆจนถึงโตมาแบบโตเลยนะคะ จะติดตุ๊กตาตัวหนึ่งชื่อว่าช้างน้อยค่ะ คือติดมาก เพราะว่าเป็นตุ๊กตาที่ป๊าป๊าให้ตอนฟรองเก้าแปดจำได้เลยคือติดมาก แต่ว่าเลิกได้เพราะว่าบอกตัวเองว่าช้างน้อยทำให้เราเป็นสิวก็เลยเลิกได้ค่ะ ตอนเข้ามหาลัยแล้ว เป็นคนที่เกิดมาพร้อม skill การเล่นเกมไม่เก่งเลย แต่ตอนนี้ติดอยู่ สอง เกมคือเกมสุ่มๆกับโปเกมอนโกนะคะ โตมากับโปเกมอนดิจิมอนดราก้อนบอลอะไรอย่างงี้ที่เป็นการ์ตูนผู้ชายผู้ชายนะคะ พวกเซเลอร์มูนอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยดู เพราะว่าไอซ์มีน้องชายน้องชายดูอะไรเนี้ยก็จะดูตามน้องหมดเลย เพราะฉะนั้นเซเลอร์มูนเหรอคืออะไรไม่รู้จักนะคะ ไอเป็นคนที่ชอบเครื่องหอมมากนะคะ ที่แบบเอาไว้จุดข้างๆเตียงหรือน้ำหงน้ำหอมหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องกลิ่นมากว่ามันต้องหอม แล้วก็เป็นคนชอบสปาตัวมากค่ะ Party Love Spa นะคะไอซ์มียานพาหนะประจำตัวคือพี่วินนะคะ คือไม่ว่าจะไปไหนเนี่ยไอชอบนั่งวินมาก คือรู้สึกว่ามันแบบสะดวกสบายแล้วก็เร็วที่สุดแล้วไอซ์ชอบฟังเพลงไทยยุค เก้าสิบ มากค่ะ อินตรงอินเตอร์อินดี้อะไรเนี่ยไม่ฟังนะคะ ฟังเพลงไทยยุค เก้าสิบ เท่านั้นไอซ์เริ่มแต่งหน้าเป็นตอนปีหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่เคยแต่งเป็นมาก่อนเลยไอซ์เป็นคนที่ชอบดิสนีย์มาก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 เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำอะไรกับผม ไม่ค่อยชอบทำสีผม ไม่ค่อยชอบทำอะไรกับผมเลยนะคะ แต่ว่าก็แบบทำบ้างเพื่อแบบมีการเป็นลุคบ้าง แต่ถ้าเกิดถามจริงแล้วอะไม่อยากทำอะไรเลยอยากปล่อยให้แบบยาวตรงธรรมดาอย่างนี้ธรรมดาธรรมดาเลยนะคะไอซ์เป็นคน hyper ค่ะ คือไม่ชอบอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องทำโน่นทำนี่ทำนั่นตลอดเวลาคือแบบเรียกง่ายว่าเป็น workaholic ก็ได้ที่แบบชอบทำงานตลอดเวลาตลอดเวลาตลอดเวลาคือถ้าเกิดอยู่เฉยๆปุ๊บเนี่ยจะเกิดอาการซึมเศร้าแบบไม่ชอบอยู่เฉยๆนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบภูมิใจตัวเองมากเลยค่ะ คือไอซ์ไม่บ้าแบรนด์เนมนะคะ คือไม่ชอบของแบรนด์เนมคือไม่ได้ซื้อกระเป๋าแพงๆไม่ได้ใช้อะไรของแบรนด์เนมเลย เพราะขี้งกค่ะ <laughs> คือรู้สึกว่าถ้าเกิดจะเอาเงินเป็นแสนๆไปซื้อกระเป๋าหรือไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเก็บเงินตรงนั้นไว้ซื้อของเล็กๆๆๆๆหลายๆชิ้นดีกว่านะคะ สุดท้ายคิดไม่ออกแล้วค่ะ นึกไม่ออกแล้วค่ะว่ามีอะไรกับตัวเองอีกก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับไอซ์นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยเดี๋ยวไอซ์เนี่ยจะมาตอบทุกคำถามที่ทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับไอซ์เลยเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอซ์ก็ต้องตอบได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนถามได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าเราจะรู้จักกันมากขึ้นก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะที่ทำคลิปนี้สักทีเกิดว่าอยากให้รู้จักก็สามารถคอมเมนต์แนะนำตัวกันมาได้นะคะ อยากรู้จักทุกคนเลยแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามกันแล้วก็อยากรู้จักกันอย่าลืมนะคะใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe channel ก็กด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 ไว้เลยนะคะไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย